สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับกับสารเร่งพอดอในวันนี้ครับผมยังคงอยู่ที่สถานีพัฒนาที่ดินปทุมธานีครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนครับที่มีปัญหาแมลงนะครับรบกวนใจลงไปทำลายพื้นที่ทางการเกษตรของคุณแล้วแล้วก็ห้ามพลาดสูตรนี้แน่นอนครับตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณทรงกฎรอดไม้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับพี่ทรงกฎนะครับจะมาแนะนำสูตรเด็ดให้กับเราได้ทราบกันสูตรนี้เป็นสูตรไล่แมลง
ครับ
พระเอกของเราในวันนี้คือ
สารเร่งซุปเปอร์พอเจ็ดครับสำหรับผลิตสารควบคุมแมลงศัตรูพืชครับ
อืมคุณสมบัติของสารเร่งพอดเจ็ดคืออะไรฮะ
ครับ ก็ใช้สำหรับป้องกันแมลงศัตรูพืชครับ
อืมการใช้งานครับเราใช้งานยังไง
การใช้งานก็คือเราต้องนำสารเร่งซุปเปอร์พอเจ็ดตัวนี้ไปสกัดจากพืชสมุนไพรก่อน
อืม
พอได้น้ำตรงนี้ออกมาแล้วเราก็ไปเจือจางแล้วก็ไปฉีดให้กับพืชผักที่มีแมลงทำลายครับ
อืมนะฮะอ้าวเรามาดูส่วนผสมของสูตรนี้กันมีอะไรบ้างครับ
ครับ สูตรของการผลิตสารควบคุมแมลงศัตรูพืชเนี่ยเราก็จะใช้พืชสมุนไพรเป็นหลักครับที่เราเตรียมมาวันนี้นะก็มีอยู่สามตัวก็มีพวกยาสูบนะแล้วก็สะเดาบดแล้วก็เปลือกซากครับทั้งหมดที่เตรียมมาเนี่ยจะป้องกัน พวกแมลงพวกหนอนและแล้วก็แมลงวันทองครับตอนนี้เราก็เอามาหมักรวมกันครับขั้นตอนแรกก็คือเราต้องมีถังพอเรามีถังแล้วนะฮะต่อไปเราก็เตรียมไอ้ พืชสมุนไพรที่เราเตรียมมาเนี่ยใส่ลงไปในถังตามสูตรเขาบอกว่าฮะต้องใช้พืชผักสมุนไพรประมาณสี่สิบกิโลกรัมครับแล้วก็ใช้กากน้ำตาลฮะสิบกิโลกรัมฮะแล้วก็ใช้น้ำสามสิบลิตร ระยะในการหมักก็ประมาณ สามสิบวันครับ
เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาไว้แบบ
ปิดฝาครับ
หลวมๆ
ครับไม่ต้องสนิทครับเพราะว่าอากาศจะได้ถ่ายเทได้ด้วยครับจุลินทรีย์ทำงานครับ
อืมนะครับจริงๆแล้วคุณสมบัติของสูตรนี้เรานำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรบ้างฮะ
ครับประโยชน์อันดับแรกก็คือเอาไปใช้ในการป้องกันแมลงศัตรูพืชครับส่วนที่ประโยชน์ที่สองก็คือกากที่เหลือเราสามารถเอาไปใส่ในการปรับปรุงบำรุงดินช่วงเตรียม เตรียมดินก่อนปลูกพืชครั้งต่อไปครับ
พี่สมกรครับอย่างสูตรนี้คือเราทำมาเนี่ยเป็นแบบเข้มข้น
ถูกต้องครับ
เราต้องนำไปเจือจางอีก
ครับก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเราต้องไปเจือจางในอัตราหนึ่งต่อสองร้อยหรือหนึ่งต่อห้าร้อย
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจอยากจะขอรับสารเร่งจุลินทรีย์พอดเจ็ดต้องทำอย่างไรครับ
ครับก็มารับที่สถานีพัฒนาที่ดินปทุมธานีหรือสถานีพัฒนาที่ดินประจำจังหวัดครับทุกจังหวัดครับ
ครับ ได้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับหรือว่าโทรมาสายด่วนได้ครับหนึ่งเจ็ดหกศูนย์ครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ทรงกฎลาไปก่อนครับสวัสดีครับ